กามาเผยเหตุจักรพันธ์คืนฟอร์มเก่ง ผมรู้วิธีใช้เขา กุนซือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเผยเหตุผลช่วยให้มิดฟิลด์ตัวเก่งกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีอีกครั้ง อเล็กซานเดร์ กามา กุนซือสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดเผยเหตุผลที่ทำให้จักรพันธ์แก้วพรหมกองกลางตัวเก่งกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีอีกครั้ง แข้งวัย สามสิบสอง ปี กลับมายึดตำแหน่ง สิบเอ็ด คนแรก ภายใต้การคุมทัพของเฮดโค้ชชาวบราซิล โดยล่าสุดยิงหนึ่งประตู ช่วยให้ปราสาทสายฟ้าบุกชนะทรูแบงคอกยูไนเต็ด สองต่อหนึ่ง เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมา โดยกุนซือปราสาทสายฟ้าได้กล่าวว่า เราพยายามเตรียมตัวมาดีในเกมนี้ เราทำได้ดี พอแบงคอกได้บอล เราพยายามตัดบอลแรก แล้วโต้กลับ เราชนะมาสองนัดติด มันสำคัญมาก เพราะทำให้บรรยากาศของทีมดีขึ้น ผมพอใจกับลูกทีมที่ทำได้ตามที่ผมบอกไว้ วันนี้เช็คต้องเล่นกองหน้า ซึ่งไม่ใช่สไตล์ของเขา เพราะปกติเขาต้องเล่นหน้าต่ำ แต่เขาหาพื้นที่ได้ดี เขาอายุยังน้อย มีโอกาสพัฒนาขึ้นได้อีกเยอะ แต่ต้องปรับเรื่องการตัดสินใจ ในการจบสกอร์เพียงอย่างเดียว เพราะบางครั้งเขาจะต้องคิดแล้วเลือกว่าจะยิงจังหวะแรกเลย หรือจะจับก่อนค่อยยิง แต่เช็คเป็นนักเตะที่เก่งอยู่แล้ว ที่ผลงานของทีมดีขึ้น เป็นเพราะโค้ชเชื่อใจนักเตะ และตัวนักเตะเองก็เชื่อใจโค้ช มันเลยทำให้ผลงานดีขึ้นเรื่อยๆ จักรพันธ์กลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดี เป็นเพราะผมรู้วิธีที่จะใช้เขา ซึ่งโน้ตเข้าใจวิธีการซ้อม และการเล่นของผม เขาเป็นนักเตะที่ดี และเป็นตัวหลักของทีมเรา ส่วนนฤบดินทร์เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ดี แข็งแรง ตอนนี้ต้นมีประสบการณ์มากขึ้น เราได้สอนวิธีการเคลื่อนที่ให้กับเขา ขึ้นไปริมเส้นและตัดเข้าใน ซึ่งต้นก็ยังเป็นอีกคนที่พัฒนาและยกระดับขึ้นไปได้อีก นอกจากนี้ยังเผยถึงผู้เล่นต่างชาติที่มีข่าวเตรียมย้ายมาร่วมทีมในเลกสอง อย่างดีเกากองหลังกัปตันทีมฟูมิเนนเซวา นักเตะต่างชาติที่มีข่าวกับเรา ตอนนี้ผมยังไม่อยากพูดถึง เรายังมีเวลาอีกหนึ่งสัปดาห์ เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น โดยโปรแกรมนัดต่อไป บุรีรัมย์ยูไนเต็ด จะบุกไปเยือน พี ที ประจวบ เอฟ ซี ในวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกสาม เวลา สิบแปด นาฬิกา ที่สนามสามอ่าวสเตเดียม